بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ทุกคนที่กำลังอยู่ในเดือนอันมีเกียรติ และเป็นช่วงของสิบสุดท้าย เป็นช่วงที่เราและท่านทั้งหลายออมแรงไม่ได้ในเรื่องของความดี ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือไม่ว่าจะเป็นกลางคืน พี่น้องครับ การขอดุอาของเราต่อไปนี้ก็คือ ขอดุอาให้เราได้ ประสบพบกับ เดือน ไลลาตุลกอดรี และให้เรานั้นถือศีลอดจนกระทั่งจบเดือน นะครับเพราะฉะนั้น การทำอิบาดะห์ ที่ประเสริฐนั้นมีอยู่สอง มีอยู่หนึ่งที่แล้วก็มีอยู่ เวลา ที่นั้นก็คือมักกะฮ์กับมะดีนะห์ เวลาก็คืออยู่ในเวลาของรอมฎอน เป็นเวลาอันทรงเกียรติ ฉะนั้น วะอัมมัลอามัลุฟีไลลาติลกัดริ ฟะกัดซะบะตะอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูกอล มันกามะรอมฎมันกามะไลลาตัลกัดริ อีมานัน วะห์ติซาบันกูฟิรละฮูมาตะกัดดะบะมินซัมบิ ฉะนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็ตามกอมาคำว่ากอมาอันนี้ก็คือ อยู่ในตำแหน่งอันสูงส่ง ถ้าเขาละหมาด ละหมาดของเขาสามารถยับยั้งในเรื่องชั่วได้ทั้งหมด ถ้าเขาถือศีลอดการถือศีลอดของเขาจะต้องไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่เพียงนิดเดียว รอยขีดข่วนนั้นคืออะไร ไม่มองในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในอาคิเราะห์ ไม่ฟังในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในอาคิเราะห์ไม่พูดในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในอาคิเราะห์และมือเท้านั้นจะต้องดำเนินไปในดุนยานี้ในเรื่องราวของอาคิเราะห์ทั้งหมด นั่นคือกอมะ ได้ยืนละหมาดในไลลาตุลกอดาร อีมานัน โดยที่หัวใจนั้นอีมานต่ออัลลอฮ์อย่างเต็มร้อยวะติซาบันและก็หวังที่จะได้รับรางวัลจากอัลลอฮ์อย่างสมบูรณ์ ถ้าบุคคลใดมีคุณลักษณะอย่างนี้ กูฟิรอละฮูมาตะกอดดะบะมินซัมบิเขาจะถูกอภัยโทษให้บาปกรรมที่มีมาก่อนโน้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เมื่อเราและท่านทั้งหลายรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เป็นหน้าที่ไหมที่เราทุกคนจะต้องจริงจังกับเวลาอันมีเกียรติอันนี้ ดังนั้น พี่น้องครับ วะกิยามุฮาอินนามาฮุวะอีฮยาอะฮูอาฮาบิตตะฮัจญุดฟีฮาวัสศอลาห์ การ ยืน ในการทำหน้าที่นั้นก็คือ ทำให้ คืนของรอมฎอนนั้นมีชีวิตชีวา ด้วยการละหมาดตะฮัจญุด ในค่ำคืนนั้นและการละหมาด วิเตตตะรอเวห์ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ วะกัดอัมรอาอิชะห์บิดดุอาฟีฮา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับได้ใช้ให้อาอิชะห์ขอดุอาในค่ำของคืนรอมฎอน นะครับ ถ้าหากว่าเราได้ ไปพบแต่ในสัญญาณของการพบนั้น ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรไว้นะครับฉะนั้นเราก็ทำสิบสุดท้ายเนี่ยตลอดในการเอติกาฟ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครที่จะเอติกาฟกับฉันก็ให้เอติกาฟในค่ำของคืนที่ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นพี่น้องครับ กอลาซุฟยานอัสซารี ท่านซุฟยานอัสซารีบอกว่า อัดดุอาฟีติลกัลไลละอะฮับบุอิลัยยะมินัสศอลาห์ การขอดุอาในคืนนั้น เป็นที่รักยิ่งไปยังชั้นยิ่งกว่าการละหมาด นะครับยิ่งกว่าการละหมาด ก็ละ วะอิซากานะ ยักรออุ วะฮุวะยะดะอู วะยัรกบุอิลัลลอฮ์ฟิดดุอา วันมัสอะละละอัลละฮูยูวาฟิกุ อินตะฮา ในเมื่อว่าเขาคนนั้น ได้อ่านกุรอาน และเขาก็ยิงวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์ และเขาก็ชอบในการที่จะวิงวอน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาก็ขอหวังว่าเขาจะได้รับกับผลสำเร็จ พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะมุรอดูฮู จุดประสงค์นั้นก็คืออันนะกัสรตัดดุอาอัฟดะลุมินัสศอลาติลลตีลายุกซิรุฟีฮัดดุอา แท้ที่จริง การมากมายในการวิงวอนต่ออัลลอฮ์ ในการปรับทุกข์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือขอดุอานั้นประเสริฐกว่าการละหมาดซึ่งไม่มี นะครับละหมาดมากเลยแต่ไม่ได้มีการขอดุอาเลย วะอินกอรออะ วะดะอากานะฮัสนัน และถ้าหากว่าเขาอ่านกุรอาน และเขาขอดุอาก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขา ดังนั้น พี่น้องครับฟีมายัรวีอัลร็อบบิฮีอันรอจุเลน อันนะฮูกอละยามุฮัมมัด กุลตุ ลับบัยกะวะซะไดกะ คือรายงานจากเป็นหะดีษกุรซี นะครับบอกว่า อัลลอฮ์ได้บอกว่าโอ้มุฮัมมัดเอ๋ยกุนตุฉันก็กล่าวตอบรับ ลับบัยกะวะซะไดกะฟะกอละอิซาศอลไลตะในเมื่อท่านได้ละหมาดเสร็จแล้ว นะครับกุล นะครับจงกล่าวอัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะฟิอลัลคอยรอต นี่คืออัลลอฮ์ได้ให้นบีอ่านเป็นพิเศษโอ้อัลลอฮ์ ขอให้ฉันเนี้ย เป็นคนที่ทำความดีตลอด นะวะตะรอกันมุงกะรอตและให้เป็นบุคคลที่ทิ้งในสิ่งที่เป็นเรื่องมุงกัรเป็นเรื่องเลวร้าย แล้วก็ ว่าฮุบบุนมาซากีน และให้รัก คนยากไร้คนยากจนอิซาอารัตบิอิบาดิกะฟิตนะตันในเมื่อท่านมีความปรารถนาที่จะให้บ่าวของท่านได้รับกับความโกลาหลโกลามานหรือฟิตนะห์หรือบาลาอันใหญ่หลวง ฟักบิดนีอีไลกะกอยรอมัฟตูนขอพระองค์จงเอาชีวิตฉันกลับไป โดยที่ไม่ถูกฟิตนะห์อะไรเลย ฉะนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะกอดกานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะ ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ยะตะฮัจญะดูฟีลายาลิรอมฎอน ได้ตะฮัจญุดในค่ำคืนของรอมฎอน พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ วะยักรออุกิรออะตันมุรัตตะละตัน และท่านรอซูลก็อ่านกุรอานชนิดอย่างการอ่านกุรอานที่สวยสดงดงาม นะครับลายามุรุบิอายะตินฟีฮารอห์มะตุนอิลลาซะอะละ ไม่ว่าจะผ่านอายะใดที่เกี่ยวกับเรื่องความเมตตาของอัลลอฮ์แล้ว อิลลาซะอะละอัลลอฮ์นบีก็จะขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซ้ำๆวะลาบิอายะตินฟีฮาอาซาบ อิลลาตะอาวะซะ และไม่ว่าจะผ่านอายะใดที่เป็นอายะแห่งการลงโทษ ท่านนบีจะขอคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นต่อสิ่งนั้น ผมถามพี่น้องว่า <coughs> ท่านนบีมีบาปอันใด ให้เราพิจารณา และให้เราตรึกตรอง ว่าท่านนบีนั้นมีบาปอะไรบ้างไม่มีครับ ตัวของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่องถูกมะซูมจากอัลลอฮ์ แต่ทำไมท่านจึงขอดุอาถึงขนาดนั้น พี่น้องก็เพื่อที่จะให้บ่าวของพระองค์นั้น ได้ดำเนินชีวิตในดุนยาในสภาพที่เอารูปแบบจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติ ดังนั้นก็แสดงว่าท่านนบีนั้นอ่านกุรอานมาก ในช่วงของรอมฎอน เอาเรามาดูสักอายะหนึ่ง พี่น้องครับ ที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่าน ได้อ่านเอาไว้ แล้วก็ผมจะให้พี่น้อง ได้เห็นรูปแบบ ว่ากุรอานนั้น มีความสำคัญขนาดไหน ถ้าเราดูความหมาย แล้วก็เราพิจารณา พี่น้องครับอุนซุร อิลาซิอะติมุลกิฮารูนัรรอซีด ท่านจงพิจารณาถึงความกว้างขวางของกษัตริย์ฮารูนัรรอซีด นะครับคือกษัตริย์ในยุคพันสี่ร้อยพัน ในยุคของ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าๆฟะลัมมานามาอาลาฟิรอซินเมาต ในเมื่อท่านนอนอยู่บนเตียงรอความตาย วักตรบัลอายัล อายันก็ใกล้เข้ามา วะอักบาลัตนิฮายะตุ การจบชีวิต ก็กำลังจะมาตอบรับท่าน บากา ท่านร้องไห้ พี่น้องครับ ทำไมผมจึงหยิบเรื่องราวอันนี้ มาคุยให้พี่น้องได้รับรู้เพื่อพี่น้องจะได้ได้บทเรียนและได้ข้อคิดหลายอย่างจากอัลกุรอานและ ชีวิตของท่านกษัตริย์ฮารุนอัรรอซีด ท่านบอกอย่างไรครับพี่น้องนี่คือ อ่านกุรอานแล้วก็ดูความหมาย ในรอมฎอนอ่านกุรอานแล้วก็ดูความหมาย ท่านบอกว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีมสุเราะห์อัลฮากะฮ์อายะที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า มาอักนาอันนีมาลียะห์ ทรัพย์สมบัติของฉันไม่ได้คุ้มครองอะไรฉันได้เลย พี่น้องครับ เรามีทรัพย์เรามีความร่ำรวย พี่น้องต้องจำนะ อัลลอฮ์บอกว่าจงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้นสิ่งที่ฉันได้ให้พวกเจ้าไว้ ได้ฝากพวกเจ้าไว้นะมาให้กับพวกเขาเหล่านั้นเพราะนั้นเราจะได้ยินอยู่เสมอว่า พ่อแม่จะโทรไปหานักวิชาการจะไปปรับทุกข์กับนักวิชาการว่าทำไมลูกดื้อทำไมลูกไม่สนใจในเรื่องราวของศาสนาพี่น้องครับเราเป็นพ่อแม่เนี่ยเราได้จ่ายซะกาตครบสมบูรณ์ไหม เวลาอัลลอฮ์ต้องการเนี่ยเราให้อัลลอฮ์เขายืมไปหมดไหม เพราะหะดีษกุรซีบอกว่าโอ้ลูกหลานอาดัมเอ๋ย เจ้ามีเจ้าประเคนมาให้ฉันเลย ฉันจะไม่ให้ ทรัพย์สมบัติของท่านถูกอุทกภัยน้ำท่วม จะไม่ให้ไฟไหม้ และจะไม่ให้ถูกขโมย วันใดที่ท่านต้องการเราจะประเคนให้กับเจ้าอย่างสมบูรณ์ เนี่ยตรงกับอายะนี้ไหม มาอักนาอันนีมาลียะ ทรัพย์สมบัติของฉัน ไม่ได้คุ้มครองอะไรฉันได้เลย พี่น้อง ฮาละกะอันนีซุนตอนียะ และอำนาจของฉันก็ได้สูญสิ้นจากฉันไปหมดแล้ว พี่น้องฟังแล้วได้ข้อคิดไหม เหมือนอัลกุรอาน อายะที่ผมจะบอกกับพี่น้องต่อไปนี้คือสุเราะห์อัลอิสราอายะที่ร้อยห้า อัลิฟลามรอ กิตาบุลอันซันนาฮุอิลัยกะ คัมภีร์เล่มนี้เราได้ประทานไปยังเขา ได้ประทานคัมภีร์เล่มนี้ไปยังเจ้ามุฮัมมัด ประทานลงมาทำไมครับลิตุกริยันนาซามินัซซุลุมาติอิลันนูรเพื่อจะนำคนนำมนุษย์นั้นออกจากความมืดมนต่างๆไปสู่แสงสว่าง ด้วยการอนุมัติของพระเจ้าของเขา อิลาซิรอติลอาซีซินฮามีดไปสู่หนทางที่ทรงไปด้วยเดชานุภาพนะครับและทรงด้วยการสรรเสริญ นั้นนั้นเมื่อกุรอานได้พูดอย่างนี้แล้วเนี่ย ความหมายมันกว้างขวางไหม พี่น้องครับทรัพย์สมบัติช่วยอะไรเราได้ถ้าเราไม่ได้ให้อัลลอฮ์เขายืมในขณะที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้พี่น้องครับ ไอ้นั่นมาน นะไอ้นั่นมานไหนล่ะทรัพย์สมบัติของเราไอ้นัสุลตอนไหนละอำนาจบาดใหญ่ที่เรามีอยู่ในดุนยานี้ดออะกุลลุชัยอินทุกอย่างสูญเสียหมดแล้ว วะอัศรฮารูนัรรอซีดอายะฮมิลูฮูลิยารอกอบรอฮุลลซีซยุดฟนุฟีฮิ ท่านฮารูนัรรอซีดเนี่ย นะครับต้องการที่จะให้ข้าทาสบริวารเนี่ย แบกเขาไปที่กุโบร์ ซึ่งเขาจะถูกฝังอีกไม่นาน บะดะฮาซัลมุลกิ หลังจากอำนาจหมดแล้วความฟุ้งเฟ้อหมดแล้วความร่ำรวยหมดแล้วความดีต่างๆหมดแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น รอรับรางวัลตอบแทนดีก็ได้ดีชั่วก็ได้ชั่ว ยูรีดูอัยยารอลมัก บิเราะห์ อัลลตีซยานามุฟีฮา อิลามาซาอัลลอฮ์ ซึ่ง ต่อไปเขาก็จะเห็นและเขาจะนอนอยู่ในนั้นตามความประสงค์ของอัลลอฮ์ ยูรีดูอัยยารอกอบรอฮู ต้องการที่จะเห็นสุสาน ฟะฮามาลูฮูบรรดาข้าทาสบริวารก็แบกเข้าไป ฟะนาซรอฮารูนอิลากอบริฮีฟะบะกา ท่านฮารูนอัรรอซีด ไปเห็นกุโบร์และก็ร้องไห้ซุมมารอฟะอารอซะฮูอิลัสสมะหลังจากนั้นก็เงยศีรษะขึ้นสู่ฟากฟ้าและกล่าวว่ายามันลายาซูลุมุลกุฮูโอ้ผู้ที่อำนาจยังอยู่กับผู้นั้นตลอดกาล ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในดุนยาอิรฮัม มันซาลามุลกุฮูจงเมตตาผู้ที่อำนาจได้สูญสิ้นไปแล้วอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์